เตรียมไว้แล้วสมที่เกิดมาตระกูลหมื่นล้าน เปิดชุดลูกคนแรกโน้ต วิเศษ หลังภรรยานางเอกแพทริเซียประกาศท้องลูกคนแรก เกิดมาสบายทั้งชาติ เรียกว่าสมความตั้งใจเลยจริงๆ สำหรับนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดที่ได้ควงแขนสามีหนุ่มโน้ต วิเศษ เข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา พร้อมบอกเป้าหมายที่ชัดเจนว่าขอเดินหน้าปั๊มทายาทเต็มที่ เพราะอยากเป็นคุณพ่อคุณแม่กันแล้ว ล่าสุดแพทริเซียก็ได้ออกมาประกาศข่าวดี ผ่านทางอินสตาแกรมโดยโพสต์เป็นเสื้อผ้าเด็ก ทั้งยังเขียนแคปชั่นด้วยว่าเซอร์ไพรส์ตื่นเต้นมากที่จะประกาศว่าเรากำลังจะมีเจ้าตัวน้อยของเราในปี 2566 งานนี้เพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมไปถึงแฟนคลับ ต่างก็เข้ามาร่วมแสดงความยินดีกับแพทริเซียและโน้ตกันยกใหญ่ และต่างก็เฝ้ารอคอยที่จะเห็นหน้าหนูน้อย ต้องออกมาน่ารักน่าฟัดสุดๆอย่างแน่นอน และต้องบอกเลยว่าทายาทหมื่นล้านคนแรกของพ่อโน้ตและแม่แพทริเซีย จะต้องเกิดมาเหมือนมีชีวิตอยู่บนกองเงินกองทองเป็นแน่ เพราะแค่ยังไม่ทันได้ลืมตาดูโลก ก็มีมรดกนับหมื่นล้านรออยู่แล้วงานนี้เราจะพาทุกคนมาดูสินสอดของทั้งคู่ที่ได้มอบให้กันในครั้งวันแต่งงานเมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาว่าจะมากมายแค่ไหน ต้องบอกเลยว่าในงานนี้ก็จัดเต็มสินสอดแบบไม่น้อยหน้าใคร ซูมเข้าไปจะเห็นทั้งเงินสดแหวนเพชรและทองคำ โดยเฉพาะแหวนเพชรที่บ่าวสาวอนุญาตให้ซูมดูใกล้ๆ เม็ดใหญ่กระแทกตา เล่นกับแสงสวยสวยงามมาก อย่างไรก็ตาม แม้ทั้งคู่จะไม่ยอมเปิดเผยมูลค่าของสินสอดที่ได้รับ แต่บอกเลยว่าครบเครื่องเต็มอัตรา สมฐานะสะใภ้หมื่นล้าน